ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสายบุญช่วง วันที่2นะครับมิถุนายนพ.ศ. 2567สวัสดีครับสวัสดีครับหลังหวยออกเนาะครับเนาะแอดยิมกามาทักทายครับ FC นะครับของแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับหลังหวยออกเป็นยังไงครับ <laughs> โชคหมานกันบ่ครับก็พูดคุยกันต่องวดเนาะครับเนาะครับพูดคุยกันต่องวดแอดยิมก็คิดฮอดคุณพ่อคุณแม่หรือว่า FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดเนาะครับเนาะครับครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับระยะหลายปีนะครับที่แอดยิมทำช่อง YouTube มาเพราะว่าจะเป็นแอดแตงโมแอดไอครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเป็นยังไงครับ เมื่อวานนี้ครับบ่ได้เฮเนาะครับเนาะบ่ได้เฮครับเฮาก็บ่เป็นหยังครับความฝันมันก็มีเขามีหลุดแอดยิมก็ ครับบอก FC อยู่นะครับว่าการฝันมันก็เป็นแค่การความฝันนะครับบางเทื่อมันก็มีเขามีหลุดครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็มากราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับที่ฝันบ่แม่นงวดนี้ครับบ่เป็นหยังครับผม ทำดีก็คือได้ดีเนาะครับเนาะทำดีก็คือได้ดีสักมื้อนึงครับโชคเข้ากับสีมาคือเก่าครับมื้อนี้แอดยิมมาครับมากินกาแฟหรือว่ามากินข้าวง่ายครับกินข้าวง่ายครับกับแกงลอตเตอรี่แหละพี่น้องแกง16แล้วเฮามื้อนี้ครับมากินแกงลอตเตอรี่ <laughs> ครับนี่ครับอายะหนึ่งเด้อพี่น้อง16 16 19แล้วครับเนาะครับเต็มมือเลยครับเต็มๆครับพี่น้องครับนี่แหละครับว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะครับว่าเป็นหยัง
สวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
แตงโมสวัสดีครับนี่ครับเต็มๆครับ <laughs> เสียมาแกงกินครับส่งกินแทนกาแฟเลยมื้อนี้ครับเป็นอาหารเช้าเนาะพี่น้องเนาะครับกับ16 19เฮานี่ละ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ครับบ่เป็นหยังครับกับ97นี่ละ ครับสิไปจับพญาคางคกมาออมกินอยู่ กับอีกา <laughs> ครับมาห้องบอกว่าถือตัวแท้เหรอ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะกับกากับพ่อกาขี่ข้างคากกับพ่อขี่ข้างคาก
ค่ะ
โอ้ย ครับ <laughs> มาโพดพ่อเดี๋ยว มีดอิโต้นั่นดวงขี้ลืมมันนั่น ไปแลกขี้เกียมอยู่เนาะครับโอ้ยมันก็ฝันตรงกันพวดผู้ใดก็ได้บ่ว่าจะเป็นเสียทั่วงอกนะหมู่เนี่ยถ้าฝันเข้ากันคักเข้าแนมกระทืนตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาเลยถามข่าวเสียถั่วงอกเลยเนาะค่ะ
ซึ่ง เสียทั่วงอกเป็นไง อย่าขายแพงเด้อ
ค่ะ
<laughs> กับเสียทั่วงอกเนาะครับ หรือว่าพี่ประเสริฐอย่าไปทำขายอีกาทิมเด้อ มันห้องตัวไปหาเสียกาหาเสียขี้ข้างขาดเนาะครับเนาะ แค่ความฝันก็เป็นแค่ความฝันนะครับเป็นจังไดก็ให้ยิ้มครับยิ้มไว้แล้วมันสิรวยดอกนะครับเนาะอย่าเฮ็ดหน้าบูดหน้าเศร้า
ค่ะ
ครับยิ้มก็ถือเต็มๆเนาะครับเนาะถืออีกาถือขี้ข้างขาดตัวโอ้ยมาพูดมาโพครับมาทักทายกันต่องวดเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับช่วงเช้าๆของวันที่ ครับ
ที่สอง
2 มิถุนายนพ.ศ.
ค่ะ
2567 ครับเงยข้อมันต้องได้ยิ้มก็ได้ครับถือกาคืออีกาตัว
ค่ะ ค่ะ
เพียงไหนเนาะพี่ทอทั่วงอกคิดแต่น้ำพี่ทั่วงอกกันละครับ กับเก๋กรอบเนาะกับกรอบสมซื่อ ครับเอาไหม ปูพุ่มบนไหนมาหลายต่องวดหลายเทื่อและล่ะเนาะพี่ทั่วงอกเนาะ พี่ประเสริฐก็คือกันครับมีแห้งยันรถบ่ตื่นมายังมื้อเช้า
ค่ะ
พี่ประเสริฐ ครับคือยิ้มบ่นี่ครับ สิมาย่ำลอตเตอรี่ได้กินมื้อนี้มันโคตรโพดเต็มมือเลยนี่ครับ
ค่ะ
บักเก็ตเก่าเก็ตหยังนี่ครับโอ้เต็มไปหมดนะครับเนาะครับว่าเป็นหยังครับครับมันก็เป็นการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ครับเป็นการเสี่ยงโชคครับแอดยิมก็บอก FC ได้อล่ะงวดนี้ให้ระวัง
ค่ะ
ครับบอกระวังเด้อเพราะว่าครับ เพราะว่ามันไปต่างจังหวัดนะครับไปสลากกินแบ่งรัฐบาลไปออกอยู่ต่างจังหวัดที่งวดนี้มันบ่แตงโม
ค่ะ
ครับไประวังเนาะครับเนาะนั่นแหละครับอาการเสี่ยงโชคมันก็มีได้มีเสียงสิล่ะ
ค่ะเขายังฝันมาไหมเนาะค่ะ
ค่อยฝันเอาไหม
ค่ะ
ยิ้มกับฝันบ่แม่นพ่อยิ้มฝันว่าสร้างขึ้นรถพะนะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักว่าสร้างมันก็มาอยู่เก่าบ่ฮู้จักวันสามสิมานำก้นโอ้ย
ค่ะ
มันนี่เนาะแต่เสียดายอยู่ ครับมาแต่เก่าฝันว่าสร้างขึ้นรถพะนะโอ้ยเป็นแต่เสียดายอยู่ครับบ่เป็นหยังครับความฝันก็มีเขามีหลุดจังซี่ล่ะแตงโมก็พ่อแตงโม
ค่ะ
โอ้ย อันฝันบ่แม่นอย่ามาบอกสู่ยิ้มฟังเด้อบัดรุ่น ศาสตร์ปีนึงฝันเทื่อนึงแตงโมก็ได้
ปีละเทื่อค่ะพี่น้อง
ปีละเทื่อ โอ้ ว่าผู้เฒ่ามากระซิบว่าซั่นวัดซีแม่น ยิ้มก็ไปเทื่อนน้ำบักหลายดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าเป็นหยังนะครับเด้อยิ้มไว้คือยิ้มนี่ครับ ครับเดี๋ยวก็รวยครับครับว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะทักทาย FC สายบุญทุกๆท่าน
ค่ะ
ครับครับผมที่ ติดตามมาตลอดครับบ่ว่าแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่กรุณาเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด
ค่ะ
ครับอย่าเฝ้าเบี้ยหน้ายิ้มเด้อกับหน้าแตงโมเด้อครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้พวกคิดสภาพพี่ทั่วงอกกันนี่คนเด็ก ครับขายทั่วงอกจากขายก็หลายๆคือแบบว่าเขาคิ้วเอาคือน้ำคือไทยเฮ็ดลงท่านเพิ่นว่าโอ้เว้าคักอยู่เด้ บัดนี้ก็สิขายยอมลงเด้บัดนี้ฮู้จักเนาะครับเพิ่นจะเอาขาราคาลอตเตอรี่ขึ้น
ค่ะ
โอ้มาเขียนให้ตัวแดงจึงครึ่งแม่นแอดยิ้มว่าซั่นว่ามันกระซิบพร้อมว่าซั่นว่าเก้าเกียรติว่าซั่นว่า เอาหยังมันก็บ่ได้บ่นอนเนาะพี่ทั่วงอกมาสู่ไหมความฝันมันก็มีเขาไม่หลุด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผม ถึงอีกานะพี่ประเสริฐจะไปนำหา <laughs> จับอีกามาแกงออมมาออมกินเด้อ
ค่ะ
เว้าคือที่พี่ประเสริฐก็ได้
ค่ะ
โอ้ฝันว่า มีผู้เฒ่าว่าท่านว่าใส่ชุดขาวขี่ข้อพญานาคว่าท่านปู่พญานาคว่าท่านว่าแม่นเดี๋ยวเก่าเก็บมาคักๆยิ้มว่า
ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะ
ครับ
ภูมิเจ้าที่เฮาก็ ไปออกทางจังหวัดคือว่าละยิ้ม
ครับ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 
เนาะค่ะ
ครับฝันว่าผู้เฒ่าขี่ข้อพญานาคแม่นเก่าเก็บมาที่พี่ประเสริฐท่านพี่ประเสริฐก็โอ้เก่าเก็บแท้ๆแอดยิ้มว่าท่านว่าแล้วก็ผมตื่นขึ้นมายังมื้อเช้าอีกท่านอีกามาฮ้องบอกถึกแล้วออกแล้วออกแล้วเก้าเจ็ดว่าซั่นว่าโอกาหาวเนี่ยมาฮ้องบอกถึกคักถึกเนี่ยว่าก็พากันไปหยิบสลากกินแบ่งกันทั่วเมืองนี่เนาะ
ค่ะเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
วุ่นเมืองอยู่ ครับ แล้วผู้ลางคนไปนอนบ้านนอนใต้หุ่มม่วงบ้านไป ขี่คากนะครับขี่คากยิ้มเลยจับมาออมกินอยู่ครับมัน ไปฮ้องบอก79 79ว่าซั่นว่าแม่นนี่ครับเตรียมๆนั่นก็ได้ครับฟื้นไปบ่หันครับ
ค่ะ
<laughs> FC ทั้งหนองก็ซอดครับ
ค่ะ
ไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อ ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับครับถึงกดไลค์กดแชร์เข้ามาว่าเป็นหยังครับ งวดข้างหน้ายังมีครับจะเฝ้าท่อครับยิ้มไว้ยิ้มคือยิ้มเนี่ยครับยิ้มไว้ยิ้มสู่นะครับเนาะครับสักมื้อนึงครับ สวกก็จะมาหาดอกครับการความฝันมันก็มีเขามีรถจังซี่ล่ะครับเพราะว่า
ค่ะ
ยิ้มก็บอก FC ทุกผู้คนแล้วเด้ระวังเด้องวดนี้ครับผม เพราะว่าเฮาสิได้ไปทุกงวดมันก็บ่แม่นเนาะแตงโมเนาะครับเพราะว่าสิฝันคิวทุกงวดมันก็บ่แม่นเด้ครับผมเนี่ยครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะมันก็เป็นจังซี่ล่ะครับคันแอดยิ้มฝันบ่แม่นก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อแอดแตงโมแห่งคักปีละเทื่อมาฝันก็ยังให้โชค FC บ่ถูกอยู่ ครับผม <laughs> มื้อนี้นี่แหละครับต้มกินแทนกาแฟแหละครับนี่เต็มๆนี่เต็มๆนี่ <laughs> บัก1 เกต <laughs> ครับ ครับ นี่แหละบัก16นี่ครับเนี่ย61นี่เนาะครับเนาะเต็มๆครับเต็มๆเพียโอ้ยสะอ่อนนี่ครับมีแต่แนวเดียวเต็มมืออาญะเลยครับพี่น้องครับมาไปอ้อมกินช่วยกันนะพี่น้องเด้ออยู่นี่ครับเทิงเสียงอีกาเทิงเสียง คางคกแล้วก็เทิงเสียง โอ้หลายผู้หลายคนนะครับเนาะครับผม ที่ให้มาความฝันก็ตรงกันโพดตรงกันเลีย ว่าจะไปนำกันอ้อมป้อมจังซี่ครับผมความฝันก็ได้ ครับบ่เป็นหยังเฮาก็สู้ต่อครับ
ค่ะ
ครับผม แตงโมยังฝาก FC บ่ครับ
ค่ะค่ะแตงโมกับปีละเที่ยก็ขอค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบางคนก็อาจจะโชคจะได้ยิ้มค่ะ
ครับบางคนก็อาจจะได้โชคอยู่นะครับเนาะ
ค่ะค่ะบางคนก็อาจจะยังบ่โชคเนาะค่ะก็สู้ต่อไปค่ะ
ครับเพราะว่า ห้างที่ยิ้มกับฝันคิวอยู่เด้
ค่ะ
ฝันว่าไปแก้สร้างมันว่าสร้างขึ้นรถเพิ่นอาจจะยับขึ้นยับลงทะเบียนก็ 4106จังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
4142เนาะค่ะ
4142เพิ่นอาจสิขยับขึ้นเพิ่นอาจสิมีโชคเนาะครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ ขนาดอ้ายอยู่ข้างๆนะครับเพิ่นมาฝากยิ้มไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็มีโชคอยู่ดิ
ค่ะ
ครับโอ้เสียงก็แตกอยู่เด้ครับโอ้ได้ละครับบุญไผบุญมันยิ้มก็บ่ซื้อน้ำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะครับขนาดฝากอ้านแอดยิ้มฝากซื้อลอตเตอรี่แน่ว่าซั่นว่าครับ
ค่ะนี่แหละเนาะค่ะเฮาก็
ครับ เพิ่นไปซื้อ
ความฝันเนาะค่ะบางคนก็ฝันเข้าบางคนก็ฝันบ่เข้าเนาะเนาะค่ะ
ครับเพิ่นก็ไปซื้อ42 เพิ่นก็ได้เด้ 24 นะครับผมนั่นแหละ
เฮาก็ฟังความฝันค่ะหลายๆผู้หลายๆคนเอามาใส่กันเอาเนาะค่ะ
ครับผม
บางคนอาจจะฝันคิวบางคนอาจจะฝันบ่คิวเนาะค่ะ
ครับมามันก็
มีเข้ามีหลุดค่ะก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความฝันมันก็มีเขามีรถนะครับเนาะครับแต่ว่ามันฝันมาฝันตรงกันได้แต่ตัวเดียวกันเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> ครับมันก็เป็นแต่
ก็เป็นตาหาวไปนะคะ
เป็นตาหาวใส่เด้ สวัสดีเนาะคุณแม่คำหมากไงข่อยแล้วก็แม่จ้อยไข่มดแดง <laughs> ครับไปหาแง่ไข่มดแดงเด้อ
ค่ะบ่แน่เด้อค่ะเนาะค่ะคุณแม่ก็มาใหญ่ค่ะ
ครับ ครับ
อาจจะโชคค่ะคุณแม่จอยคือกันค่ะ
เอ้า ครับ งวดที่มานี่วันที่16นี่แอดยิมยังสิไปนั่นต่ออยู่เด้ยังสิฝันต่ออยู่แตงโม
ค่ะ
ครับเอาความฝันอีกาคือเก่าล่ะครับพี่ทั่วงอกคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ งวดนี้เฮาก็ไปหยิบไว้
ค่ะ
ครับไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับถ้าตามความฝันเพิ่นครับถ้ามันมาตามหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาความฝันพี่ทั่วงอกกับพี่ประเสริฐนี่ล่ะครับหรือว่าเสียงพญาคางคกนี่ล่ะครับเอาไว้ต่องวดครับผมมันก็บ่เสียหายนะแตงโมเนาะหรือว่าความฝันที่แอดยิมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีผู้เฒ่ามากับผู้เฒ่าแม่ยิ่งมากระซิบบอก มือสุดท้ายละ
ค่ะ
ครับบอกว่าคันเฮ็ดบ่อิ่มให้ไปซื้อมาตืม คันเฮ็ดกินบ่อิ่มให้ไปซื้อตืมนะแตงโม
ค่ะ
ครับ16 17 บาทจังซี่มันก็พอแล้วจังซี่นะมันก็อิ่มแล้วจังซี่นะ16 17 18 บาทจังซี่ครับแอดยิมยังสิไปหยิบแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลต่อเด้ครับ
ค่ะมื้อนี้แกงกินซะก่อนเนาะค่ะ
มื้อนี้สิแกงลอตเตอรี่งวดนี้กินก่อน
ค่ะ
ครับครับเอาส้มกาแฟกินเลยครับ <laughs> ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าทั้งช่องลงคลิปได้ไปครับFC ก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะครับเนาะครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้แอดไอแอดแตงโมแอดยิมครับก็ขอสวัสดีครับ
ค่ะ